มื้อนี้เฮ็ดแกงหมากสะแล ก่อนอื่นต้องล้างก่อน หมากสะแลเมืองเหนือ ได้กินปีละเทื่อเด้อจ้า หากินบ่ได้เด้ กินปีละเทื่อ มีแต่เมืองเหนือใดบุ แกงใส่บักเขือส้มเจ้า เขือส้ม บักพริก อันนี้ตะไคร้ยามแล้งค่ะ <laughs> ตะไคร้บ้านสวนค่ะ
เดี๋ยวเติม แองใดก็เทพระเจ้าแผนก
<laughs> เชฟกระทะใหม่ค่ะ
ทำไมนึก
<laughs> ตำเครื่องแกงค่ะ ตะไคร้ลงไป พริกลงไป ตำตำ เนี่ย
เมื่อเมื่อ
<laughs> ตำพริกแกงค่ะ หอมแดงใส่ลงไปค่ะ <laughs> ฟงดงดงค่ะ <laughs> สูตรพริกแกงสูตรอีแม่ก็เอาเจ้า
ก็เอาบ่มีสูตรตายตัว
บ่มีสูตรเจ้า แล้วก็ใส่กะปิไปนิดหน่อยค่ะ เครื่องแกงบ้านนอกก็มีแค่นี้นะคะ แกงบ้านๆ ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่ จวดจวด คั่วพริกแกงค่ะ คั่วพริกแกงหอมๆใหม่ๆ
ไปเนี่ย
<laughs> คั่วพริกแกงหอมๆใหม่ๆค่ะ แล้วก็หมูลงค่ะ
นี่หอม
หมูลงค่ะ กระทะใหม่
เทพกระทะใหม่เพราะว่าไฟแห้ง
<laughs> น้ำใส่ได้ค่ะ หม้อสิไหม้ค่ะ <laughs> หม้อสิไหม้ค่ะ ใส่น้ำไปก่อน ใส่น้ำไปก่อน สูตรเด็ดอีแม่ก็ล้างโคกใส่ค่ะ เทบึม <laughs> หั่นมะเขือส้มค่ะ แกงเมืองเหนือ
แกว่าเล่าแก
เรา ใส่ส้มๆนัวๆค่ะ ดอกสะแลเนี่ย ต้นจะเป็นเถาเป็นเครือ
รสชาติดีรสชาติ
รสชาติมัน
มัน
บ่ขมมัน
อืม
รสชาติหวานมันมัน ใส่มะเขือเทศลงไปก็จะเปรี้ยวๆได้ที่
อ๋อ
เกลือส้มก็ไปใส่ตัวกันเลยเจ้า เนี่ย
นัว
นัว เนี่ยก็ใส่ลงไป
โคเลโคเล
โคเลโคเลเนี่ย ซี่โครงหมู
โอ้
นี่เราก็เคเลเคเลเคเล
สีสันอีหลี
อืม เติมน้ำ พอท่วม ของแท้ ปลาอีแม่เอง
อ่าตัวเสียเป็นตู
เป็นตัวเป็นตัวเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นี่ค่ะหนึ่ง จับปี หนึ่งอีปากใส่ลงไป แล้วก็
มันมีสู้อีกแหละ
ไปยังสู้
มันมีสู้เอง
ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยก็เสียบหน่อยตัวใส่หลายเท่าไหร่หนึ่งช้อน สองช้อน
แบบหลายมือนี่
น้ำปลาลงไปสูตรอีแม่ก็เอาเจ้า เนี่ย ได้อย่างเดียว โคเลโคเลให้เข้ากันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
ใบผักขาใส่ลงไปจ้า บัดทีนี้ก็สิซิมเบิ่งเด้อจ้าอู้แซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่นว่ะ <laughs> พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานละจ้า แกงหมากสะแลใส่ ซี่โครงหมูแซ่บๆจ้า